สวัสดีครับ วันนี้ก็คิดว่าจะเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วของวิชา com sci นะ เพราะว่าชีตนั้นได้หมดลงแล้ว แล้วก็ ไม่มีเนื้อหาอะไรบ้าง ส่วนที่เหลือก็คือต้องฝึกทำแล้วก็มาปรึกษาพี่ดูว่า ทำยังไงดีแก้ตรงไหนดี สำหรับต่อไปใช่ไหม ก็มาดูอันนี้ก่อน อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเขาจะมีการบ้านมาให้เราตลอด และการบ้านก็ไปทำในเว็บ แล้วมันก็ ตรวจโดยอัตโนมัติ ตรวจจากโค้ดที่เราเขียนเนี่ยแหละ ก๊อปโค้ดไปแล้วก็ไปวางในนี้ เรามาดูโจทย์ข้อนี้ก่อนเลยว่า เขาบอกว่าจงเขียนโปรแกรมสำหรับ เล่นเกมทายตัวเลข โดยกำหนดให้โปรแกรมสร้างเลขเป้าหมายคือค่า 72 ก็คือเลขที่ เราจะไปทายเนี่ยคือ 72 ตัวที่ถูกก็คือ 72 รับตัวเลขจากผู้เล่นเข้ามา แล้วก็ มี 3 กรณีก็คือ ทายสูงเกินไปหรือว่าทาย ต่ำเกินไป แล้วก็เท่ากับเลย ทีนี้เนี่ย อันนี้ก๊อปได้ไหม อันนี้ก๊อปไม่ได้ ทีนี้ เรามาเขียนยังไงดี ก็ มาเปิดวิงขึ้นมาก่อนเลย อันดับแรก เราอาจจะเขียนไม่เหมือนพี่ก็ได้นะ อย่างหนึ่งก็คือ ไอเวลาส่งการบ้านเนี่ย มันมีเหมือนกันนะ ก็คือว่า เครื่องมันตรวจได้ว่า อาจารย์น่ะเขาดูรู้ ว่าเราลอกกันหรือเปล่า เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ย มันสามารถเขียนได้เป็นร้อยเป็นพันวิธีเลย ดังนั้นมันมีโอกาสยากมากที่จะเขียนเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่พี่สอนไปก็คือแนวทางแนวทางหนึ่งเท่านั้น แต่เราอาจจะคิดได้มากกว่านี้ มีหลายแนวมากกว่านี้อีก มาดูข้อนี้ ก็รับ input <laughs> อย่างแรกที่พี่คิดถึงเลยก็ต้องรับ input เข้ามาใช่ไหม พี่ให้ตัวแปรนั้นเป็น n แล้วกัน N integer แล้วก็ ยังไง init ก็ input ใช่ไหม เพราะเราจะรับ input ทำไมต้องเอา integer ไว้ข้างนอก เพราะว่า input ที่เรารับเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนมันเป็น integer เพราะว่า input มันเป็น string เสมอเสมอจากคราวที่แล้วที่เราเรียนไปถูกไหม ทีนี้เราก็ เป็นการทำงานเลย ก็คือเราต้องรู้ลำดับขั้นตอนของมันใช่ไหม ถ้าเราเป็นเครื่อง ถ้าเราเป็นโปรแกรมเนี่ย เราจะทำอะไรบ้าง อย่างหนึ่งที่พี่คิดเลยก็คือว่า เราต้องรับค่ามาจากคนที่ป้อนที่ทายเลขถูกปะพี่ได้รับค่ามา ปุ๊บ แล้วพี่มาทำอะไร พี่ก็มาดูว่าไอ้เลขที่เขาทายเนี่ย มัน เท่ากับ 72 มากกว่า 72 หรือน้อยกว่า 72 ถูกไหม ไอ้ ที่พี่ประเมินอย่างเงี้ยมันคืออะไร เราอาจจะเขียนมันได้ใน คำสั่งอะไร if ใช่ไหม if n เท่ากับ 72 ใช่ไหม ถ้า n เท่ากับ 72 ให้ทำอะไร ก็ให้ print คำว่า อะไรเอ่ยของเขา you correct ไหม หรือว่าอะไร Congratulations your guess is correct. ถ้าก๊อปได้ก็จะดีมากเลย แต่อันนี้ก๊อปไม่ได้ ก็ใส่ลูกน้ำไปว่า congratulations เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย congratulations มี s your guess is correct. ก็นี่เอง ต่อมาเขาใช้คำว่าอะไรครับ ไอ้ดูแล้วเนี่ย ของเรามันมี3เงื่อนไขใช่ไหม 3กรณีเนี่ย ทีเนี้ย จากที่เราเรียนมา ถ้าพี่เฉลยไปเราต้องออกแน่เลย ก็คืออะไร เอ้ย คำสั่งอะไรวะ Else if ใช่ไหม ถ้ามากกว่า 2 ตัวถูกปะถ้า 2 ตัวยังใช้ if กับ else ได้ ถ้ามากกว่า 2 ตัวให้ใช้ else if ขึ้นมาช่วย ก็ n เป็นไง n น้อยกว่า 72 แล้วกัน ให้ print คำว่า sorry sorry your guess is wrong หรือเปล่า ก็ไปดู Oh, sorry, your grade is too low. Your guess is too low. อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอะไร else ถูกไหม พอเป็น else แล้วเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ใช่ป่ะ เพราะมันคือ ไม่เข้าอันบน ไม่เข้าอันรองลงมา ก็ต้องเข้าอันสุดท้ายแล้วล่ะ ประมาณนั้น ก็ print คำว่าอะไรครับ Too อะไร too high ใช่ไหม เรามาลองโปรแกรมของเรากันดีกว่า อ๋อ เราลืมใส่อันนี้ไป ให้ enter your grade คิดว่านะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าใช่หรือเปล่า enter your grade ใช่ไหม enter your grade 0 ถึง 100 ทีนี้มาลองดูโปรแกรมว่า โอเคไหม บึ๊บ นี่ไง เขาก็ขึ้นมาว่า อันนี้เป็นโปรแกรมของเราที่โชว์ให้ผู้ใช้ได้ใช้งาน ขึ้นมาว่า enter your grade พี่ก็ใส่ไปเลยว่า พี่ลองใส่ดูว่า หรืออาจจะใส่แบบตัวอย่างเขาได้ เขาใส่ 45 ใช่ไหม ปึ๊บ เป็นไง sorry your grade is too low ก็ลองมารันใหม่ ใส่เป็นอะไรดี 72 Congratulations, your guess is correct. ก็โปรแกรมของเราเริ่มโอเคแล้วใช่ไหม ลองใส่มากกว่าดิ 73 Sorry, your guess is too high. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง เราอาจจะทำได้แตกต่างจากพี่ ทำยังไงให้แตกต่างได้ อย่างเช่นเนี่ย แตกต่างวิธีหนึ่งก็คือ มันสามารถสลับบรรทัดได้ พิจารณาอันไหนก่อนก็ได้ถูกไหม อันเนี้ย ก็เป็นข้อแตกต่างอันหนึ่ง พิจารณา n น้อยกว่า 72 ก่อนก็ได้ แล้วก็ปริ้นคำว่า sorry ถูกไหม หรือจะมาพิจารณา n